สำหรับการรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบนถนนในช่วงปีใหม่นั้นก็มีการทำเป็นประจำทุกปีนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าปีนี้จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับเพราะว่าจำนวนการเกิดอุบัติเหตุและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วครับส่งผลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งกลับไปทบทวนมาตรการในการป้องกันรวมทั้งจะเสนอให้รัฐบาลให้ความสำคัญกับการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนด้วยการเฝ้าระวังเรื่องนี้ตลอดทั้ง 365 วันนะครับติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจุฑาภรณ์กันหาครับ
หลังช่วง 7 วันอันตรายผ่านพ้นไปเมื่อวานนี้ ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้สรุปจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนและพบว่าปีนี้ไม่สามารถลดจำนวนผู้เสียชีวิตให้ลดลงได้ตามเป้าหมายที่ต้องเสียชีวิตไม่เกิน 319 คน แต่ 7 วันที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตมากถึง 365 คน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 29 คน บาดเจ็บ 3,329 คน และเกิดอุบัติเหตุทั้งหมด 3,176 ครั้ง ซึ่งเพิ่มขึ้นจากเดิม 83 ครั้ง ดัชนีความรุนแรงของการเกิดอุบัติเหตุทางถนนในปีนี้ก็เพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะในช่วงเทศกาลมีผู้เสียชีวิตคาที่มากถึง68% และ14%เสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาล
สัญญาณของดัชนีความรุนแรงก็เตือนให้เราต้องมีมาตรการรองรับที่สำคัญอย่างเช่น 1 ความรุนแรงนี้มักจะเกิดจากการขับรถเร็วขึ้น หรือมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดความรุนแรงอย่างเช่นการหลับในการเมาและขับ ที่สำคัญเลยคือการไม่ใช้อุปกรณ์ป้องกันนะฮะเช่นการไม่คาดเข็มขัดนิรภัยการไม่ใส่หมวกนิรภัยพวกนี้ทำให้รุนแรง
สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนศึกษาไว้ พบว่าเกิดจากการเมาสุราและขับรถเร็ว ส่วนพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิต อันดับแรกคือไม่สวมหมวกนิรภัย และไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ปีนี้จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่ต้องทบทวนมาตรการการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนใหม่ เพราะเป็นจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงที่สุดถึง 141 ครั้งและยังเป็นจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงที่สุดคือ 147 คน ขณะที่จังหวัดนครปฐมปีที่แล้วมีผู้เสียชีวิต 10 คน แต่ปีนี้กลับติดอันดับจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงที่สุดคือ 18 คน ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทำให้หลายหน่วยงานเห็นตรงกันว่าการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนต้องปฏิบัติการให้เข้มข้นมากกว่านี้
เราเปิดโอกาสให้เขาขับรถเมาแล้วขับรถมามันถึงเกิดอุบัติเหตุ แต่เราไม่มีการบัตรไปตรงจุดที่เขากำลังดื่มเหล้าอยู่ว่าเราจะทำไงเขาถึงจะไม่ ขับรถออกมา
ถ้าเราลองกันได้ไหมภาคส่วนต่างๆที่จะรับไปทำเนี่ยนะครับเราลองทำกันทั้งปีสักครั้งได้ไหมนะครับทั้งภาคเอกชนเรามารณรงค์ร่วมกันเนี่ยนะครับ
แล้วเราก็คงจะต้องเอางานคราวนี้นะฮะ7 วันเนี้ยมาวิเคราะห์ เนื่องจาก เรา น่าจะต้องทราบสาเหตุว่า เรารณรงค์อย่างนี้แล้ว เราไปขาดตกบกพร่องตรงไหน นะฮะมันถึงเกิดเรื่อง ผู้บาดเจ็บล้มตายยังสูงอยู่นะครับ
หลายหน่วยงานเห็นตรงกันนะคะว่าการเฝ้าระวังเรื่องของอุบัติเหตุทางถนนเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำในเฉพาะเทศกาลปีใหม่หรือสงกรานต์เท่านั้นค่ะแต่ควรทำตลอดทั้ง 365 วันนะคะซึ่งจากนี้ไปเราคงต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดค่ะว่านโยบายนี้จะเกิดขึ้นได้หรือไม่จุฑาพร กันหาไทย PBS รายงาน